หัวอกแม่กบสุวนันท์รู้สึกผิดกับลูกชายน้องณดล เป็นครอบครัวที่สุขสันต์แห่งวงการบันเทิงค่ะสำหรับครอบครัวปุณกันที่แฟนๆมักจะเห็นความน่ารักของสองแสบอย่างน้องณดาและน้องณดลทายาทคนเก่งทั้งสองค่ะของอดีตพระเอกและนางเอกตลอดกาลอย่างกบสุวนันท์และบรูคเดนุพรกันอยู่บ่อยๆและสำหรับปัจจุบันค่ะน้องณดาเนี่ยพี่สาวคนโตก็อายุเข้าไป 11 ปีแล้วส่วนลูกชายคนเล็กค่ะน้องณดลเนี่ยก็เข้าสู่วัย 7 ขวบหน้าตาออร่าสมกับเป็นทายาทของพระเอกนางเอกเลยจริงๆ โดยล่าสุดค่ะกบสุวนันท์เคยเปิดเผยเอาไว้ว่าตนนั้นรู้สึกผิดกับลูกชายคนเล็กที่ให้เวลาค่อนข้างน้อยกว่าพี่สาว โดยกบค่ะเผยว่าต้องบอกว่าตอนนี้กบโฟกัสไปที่ณดาค่อนข้างเยอะค่ะ กบจะไปตามกิจกรรมที่ณดาทำค่อนข้างเยอะ ส่วนน้องณดลจะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างทำตามพี่ เช่นเวลาณดาไปเรียนยิมเขาก็ไปเรียนด้วย จับพี่เรียนเปียโน เรียนเลขหรือภาษาไทย ณดลก็เรียนด้วย ด้วยความที่ว่าณดาโตกว่าเขา เขาอยู่ในวัยต้องการเรียนมากกว่า สามารถเรียนอะไรได้หลายอย่าง แต่ณดลยังเล็ก ไม่ถึงวัยที่จะต้องเรียนรู้เยอะ อย่างณดาอาจจะได้เรียน 10 อย่าง ณดลได้เรียนแค่ 5 อย่าง เลยดูเหมือนว่าไปโฟกัสที่ณดา เพราะณดาโตกว่า สำหรับตัวกบเองก็มีความรู้สึกผิดอยู่บ้าง ที่ให้เวลากับคนโตเยอะ ให้เวลากับคนเล็กน้อยกว่า ซึ่งต่อจากนี้กบก็พยายามจะ balance เวลาให้เขาทั้งสองคนพร้อมๆกัน เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่กบ มีเวลาให้เยอะๆและไม่ต้องเครียดนะคะ